บอกเลยทุกคนของพี่บังรินขึ้นดีมาก แทงจมร้อยสิบ
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี บังเอียดทุกคนนะครับผมวันนี้บังเอียดจะมา ให้ดูว่า ไอ้นู้นไม่เกี่ยวนะไอ้นู้นน่าจะเป็นคลิปอื่นนะทุกคนแต่วันนี้บังเอียดจะมาแอบเอาว่าวบังรินมาเล่นเพราะว่า ได้ข่าวมาว่าบังรินเอาว่าวมาแอบไว้ที่สนามกีฬากลางซึ่งบังเอียดก็ไม่รู้ว่าบังรินแอบไว้ตรงไหนเดี๋ยวบังเอียดจะทำการหาและก็ค้นหา แต่เมื่อกี้บังเอียดก็เห็นแวบๆแล้วแหละว่าน่าจะอยู่ที่ที่บังเอียดคิดถึงเพราะว่าบังเอียด หล่อมากใช่ไหมทุกคนอาฮือแล้วก็ว่าวที่วางอยู่ข้างหลังนู้นเดี๋ยวทุกคนไปรอกันติดตามชมคลิปต่อไปช่วงบังเอียดจะเอาไปแข่งกับของมังมาทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆไป แอบเล่นว่าวบังรินเพราะว่าบังรินไม่ได้เล่นว่าวหลายวันแล้วทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะเอาว่าวตัวสีเหลืองของบังรินไปเล่นซึ่งบังรินไม่รู้ไว้ตรงไหนเดี๋ยวบังเอียดจะไปหาทุกคนตามมาเลยทุกคน ตอนนี้บังเอียดต้องไปหาก่อนเพราะว่าถ้าเรามาแถวนี้เราน่าจะ นึกออกไม่กี่แห่งนะครับทุกคนซึ่ง มันต้องแอบอยู่แถวฝั่งนางในนี้ที่จะมันไม่โดนฝนใช่ไหมทุกคนซึ่งถ้าบังเอียดเข้ามาในนี้บังเอียดก็จะเจอกับรังแตนเนี่ยบังเอียดจะให้ดู ทุกคน ถ้าโดนมันต่อยคือบอกเลยว่า ตาแตก แต่บังเอียดก็ไม่กล้าเล่นตรงนี้บังเอียดต้องไปหาตรงอื่นเพราะตรงนี้มีรังแตน อืมตรงนี้น่าจะไว้ตรงไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ามีอีกที่หนึ่งทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเจอหรือเปล่านะเพราะว่าบังเอียดหล่อมากวันนี้จริงๆด้วย เพื่อนๆพี่น้องมุสลิมทุกคนบวชกันหรือเปล่าถ้าบวชก็คอมเมนต์มาได้ เพราะบังเอียดก็บวชทุกวันนะทุกคน ซึ่งมันก็มาหาฝั่งนี้ดู มาฝั่งนี้ดู เฮ้ยทุกคนบังเอียดเจอได้เหลืองๆอ่า อ่าทุกคนบังเอียดเจอได้เหลืองๆฮึบฮึบอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน บังเอียดเข้าร่มก่อน พามือไปนี้ โอเคทุกคนบังเอียดก็เห็นว่าวบังรินเป็นเรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้ก็มีรังแตนด้วยบังเอียดอาจจะเสียงมากถ้าบังเอียด ถ้าบังเอียดเอาว่าวตัวนี้ขึ้นมาอาจจะมีแตน แต่ว่าบังเอียดก็พาเชือกมาแล้วเป็นเชือกของบังเอียดแต่บังเอียดเอามาลองบนบังรินดูว่ามันเป็นยังไงบ้างทุกคนตามไปรับชมเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด subscribe บังเอียดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจบังเอียด แต่ก็โดนด่าแน่เพราะว่าคลิปนี้นี่เป็นว่าวตัวแข่งของตัวโปรของบังรินนะซึ่งเอามาแอบไว้ตรงนี้ไม่โดนฝนด้วยนะทุกคนซึ่งเป็นที่เก็บว่าวของบังรินที่ลับที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปลองกันดูว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่าทุกคนตามมาเลย เนี่ยทุกคนเนี่ยบังเอียดจะใช้เชือกเอ็น อะไรวะยี่สิบห้า เบอร์นะเบอร์ยี่ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะใช้เชือกของบังเอียดเส้นใหญ่นี้ยี่สิบห้าเบอร์ แล้วก็ว่าบังรินตัวเล็กมากบังเอียดไม่รู้ว่ามันจะพารอยไหม แต่ลมก็มีเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่าไป โอเคไป โอ้ทุกคนไม่ธรรมดาของนิน เดี๋ยวมันจะให้ดู โอ้โห โอ้โหทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนของมึงของมึงแทงดีมาก ทุกคนดู คนดูนะ โอ้ขึ้นดีอ่ะ โอ้โห ทุกคน ร้อยห้าสิบเลยอ่ะของนิน โอ้ ถ้าเมื่อวันนั้นมึงเห็นปลาของนินไปนะ ได้กินอ่ะทุกคนได้กินรางวัลอ่ะ สุดยอดอ่ะ โอ้โห ไอ้ยะ บอกเลยทุกคนของพี่บังนินขึ้นดีมาก แทงจมร้อยห้าสิบ โอ้พลิกพลิกพลิก เดี๋ยวมึงจะบนใหม่บอกว่าเลยขึ้นดีมากที่ไปดูกันเดี๋ยวมึงจะบนใหม่ มึงจะมัดไว้ตรงนี้ เฮ้ย ขึ้นดีแค่ตายมาเด้อของนิน ขึ้นดีนะโต้มาเด้อ ขึ้นป่าหัวราดิเลยมา นี่แต่อันนี้ต้องงานแต่ไม่รู้ขึ้นเลยไหม อันนี้ต้องน้ำเลยมาลุกขึ้นเลยไหม ขึ้นเลยนะต้องน้ำลงมาแล้ว แท่งร้อยห้าสิบเพิ่มลงดูนั่น โอ้โห ลาบเลย ทุกคนดู ขนาดโดนน้ำเลยนะทุกคน
ได้ไม่ทันได้ถึงร้อยสิบที
ไม้ตกน้ำเป๊กตกน้ำ
ไม่ แต่ขึ้นช้านะ
มันเก่งกลางเลยมันตกน้ำได้แช่งเปียก
ตากแดดโดนแล้วมึงอย่า
คุณว่านะมาแล้วแต่ว่าองลิน ทุกคนดู นี่คือดาดเชงมันไม่เสถียรแล้วเพราะว่า เพราะมันโดนน้ำ
ขนาดปีข้างหุบข้างกว้างยังขึ้นดีเลย
นั่นมึงมาขนาดว่า
เป็นแต่ถาวเลยวะ
ทุก เป็นเล่นู่ขนาดว่าทุกน้ำเลยมัน หน้าหน้าหน้าเปียกอยู่หน่อยหน่อยหน้าเจียวเลย พอเปียกข้างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่ากัน ไม่เผื่อเงินโป้ไหม พอบางเอียดชอบทำไรวะเพื่อน แข่งแล้วโอเคเอาลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่าบังรินพังทุกคน รู้เรื่องเลยว่าขึ้นดีมาก เดี๋ยวเราไปเก็บว่าวบังรินกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่า บังเอียดไม่อยากทำว่าวบังรินพังนะครับสงสารบังริน เพราะว่าบังรินอุตส่าห์ทำ แบบตั้งใจเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยทุกคนมา บังเอียดบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าว่าวบังรินตัวนี้สุดจัดจริงๆนะครับผม สุดยอดมากบังเอียดยอมรับเลยว่ามันสุดยอดจริงๆมันสุดที่สุดที่บังเอียดเคยรู้จักมาเพราะบังรินทำสูตรที่แบบ สุดยอดเลยแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นแล้วมันขึ้นดีมากทุกคน โอเคบังเอียดก็เหนื่อยแล้วคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์บังเอียดด้วยเพราะบังเอียดจะเป็นลมนะโอเคทุกคนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ